ดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะ วันนี้แม่จะพาไปตลาดนัดที่เมืองตอชา ซึ่งตลาดนัดได้เปิดโซนใหม่ เป็นโซนขายของเก่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง หลังจากที่คลิป 2-3 คลิปที่ผ่านมา แม่ลงแต่คลิปอาหารไป วันนี้จะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนจะออกจากบ้านสิ่งที่ลืมไม่ได้เลย เอาเจลแอลกอฮอล์นะคะ พกติดตัวตลอด แล้วก็หน้ากากอนามัยเนาะ ป้องกัน ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ไปกันเลยจ้า เอานะจ๊ะ นี่ก็คือ เมืองตอชานะคะ บริเวณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ นี่คือโซนใหม่นะคะ คือโซนขายของเก่า มีอะไรขายบ้าง ฟองเบียร์ ว้าว ถ้วยชามนะคะ ถ้วยโถ This one from Italian, right?
Yeah, Italian. Yeah, Italian.
And €125.
Yeah.
สวยมากเลย อันนี้ 10 euro.
10 euros. Yeah, 10.
10 euro นะคะ ทำไมก็พูด fala English ได้ด้วย
Me little.
Eu fala Portuguese.
Little. <laughs> Me English little, little.
<laughs> Eu Praia da Tocha.
I tá na Praia da Tocha.
<laughs>
Nice.
นี่จะเป็นขายเครื่องเสียง แผ่นเสียงนะคะ เครื่องเสียง แผ่นเสียงเก่าๆ นี่ทุกร้านจะมีแอลกอฮอล์ให้นะคะ วิทยุต่างๆ ดู โอ้ วิทยุโซนี่ ตายแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้เครื่องเสียงฟิลิป
Eu vou lá, qualquer maneira. Vou lá ter comigo, eu estou lá. Vou lá, vou lá, vou lá.
อันนี้เครื่องพิมพ์ดีด ว้าว นี่นะคะ เกี่ยวกับกระเบื้อง เจ้าของร้านบอกว่า 5 ยูโรนะคะ นี่มีแต่สวยๆ ประเทศโปรตุเกสจะขึ้นชื่อนะคะ เกี่ยวกับกระเบื้องเคลือบ ชุดกาแฟ อันนู้นจะเป็นเซตลายตรงนู้น อันนู้นลายนู้นก็สวย อันนี้เป็นเซตหนึ่งเซตหนึ่งนะคะ โอ้สวย บางอันก็จะ8 ยูโรบ้าง7 ยูโรนะคะ สวยงามค่ะ พามาร้านกาแฟนะคะ ร้านนี้ ขายขนม อร่อยมาก มีทุกสิ่งอย่าง มีเค้กด้วยนะ อันนี้ของหวานประเทศโปรตุเกสนะจ๊ะ ให้ดูกัน โอเคนะคะ แม่ก็ขอจบคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ พามาเดินตลาดนัดโซนใหม่คือโซนขายของเก่า และเดี๋ยวยังไงคอยติดตามชมคลิปต่อไปกันนะจ๊ะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอของแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอของแม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กัญญมนคุณแม่ลูกสี่ด้วยนะคะ